สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรม Social Skill ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกใช้ตะเกียบกันนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ถ้วยสองใบค่ะ ตะเกียบค่ะ ปอมๆประมาณสิบลูกนะคะ ไปดูวิธีใช้ตะเกียบกันเลยค่ะ
ครูจะหยิบจับตะเกียบแบบนี้นะคะด้วยสามนิ้วนะคะ ครูจะเริ่มคีบแล้วค่ะ ต่อไปครูจะคีบกลับค่ะ ครูคีบตะเกียบเสร็จแล้ว
เป็นไงคะเด็กๆ การใช้ตะเกียบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองฝึกที่บ้านดูนะคะ ใช้บ่อยๆ แล้วจะได้ชินนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย